แม่ทัพภาคที่ 2 นะครับประชุมติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่ในเขตกองทัพภาคที่ 2 พลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานการประชุมติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานด้านการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่เขตกองทัพภาคที่ 2 เพื่อติดตามผลความก้าวหน้าการดำเนินงานรวมทั้งรับทราบปัญหาข้อขัดข้องและแนวทางการแก้ไขปัญหาการประเมินผลตามตัวชี้วัดจากสภาความมั่นคงแห่งชาติโดยมีตัวแทนหน่วยงาน 8 จังหวัดอีสานล่างประกอบด้วยจังหวัดนครราชสีมานะครับอุบลราชธานีอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดยโสธรกรมชลประทานและสำนักงานทรัพยากรป่าไม้เข้าร่วมประชุมทางนี้เพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์จังหวัดและกองกำลังสุรนารีในการสร้างความปลอดภัยแก่พื้นที่ประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขและส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาที่มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนโดยมุ่งเน้นการสร้างการรับรู้และความเข้าใจต่อนโยบายรัฐบาลรวมถึงแนวทางการพัฒนาที่ปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อให้เกิดการบูรณาการทุกภาคส่วนในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป